ให้ทายว่าราคาเท่าไหร่ ดูวิวฮะ ดูวิว สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น มันคือหนังควาย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Smile Rider Thailand นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดอีตาลดุดกำลังจะเดินทางไปเชียงใหม่ครับ ซึ่งเชียงใหม่เนี่ยไม่ต้องบอกอะไรมากอยู่แล้ว เป็นเมืองที่ผมค่อนข้างชอบเลยนะ อาหารถูกบรรยากาศดี แล้วก็ผู้คน friendly ครับ ไอ้ที่ friendly ก็คือเพื่อนผมก็เยอะด้วยแหละที่นั่นอ่ะ เออ มันก็เลยทำให้แบบสบายหน่อยเวลาตอนไป คือเราก็พักเต็นท์มาหลายวันแล้วเนาะ คือตอนนี้เสื้อผ้ามันก็จะเริ่มหมดแล้ว เราก็ต้องไปหาที่ซักเสื้อผ้าชาร์จแบตตอนที่เราจะขึ้นไปดอยครับ ดอยอะไรนะป่าคาอะไรสักอย่าง เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศลงมาให้ดูครับ วันนี้ก็คงได้พักกันในตัวเมืองเชียงใหม่ ชิวๆชิคๆไปก่อน ระยะทางครับจากอุตรดิตถ์สองร้อยกิโลแต่มันตีให้ผมประมาณสี่ชั่วโมงเลยนะ ตอนนี้เริ่มเดินทางประมาณ สิบเอ็ดโมงกว่าๆ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าถึงที่โน่นผมจะงอมไหมจะเป็นยังไง
ก็ด้วยความที่เมื่อวานนี้เรามาถึงกันตอนเย็นครับ กว่าจะกางเต็นท์เสร็จ กว่าจะอะไรก็เกือบเกือบค่ำแล้ว แล้วก็ออกไปซื้อข้าวซื้ออะไรตอนเช้ามาก็เก็บเต็นท์ครับ ทีนี้หลายๆคนที่เดินทางประมาณนี้ครับ เดินทางนานๆ จะรู้ดีว่าการกางเต็นท์เนี่ยมันจะมีความเหนื่อยสะสมเนาะ ถ้ายิ่งแบบเรากางตอนเย็นแล้วตอนเช้าเก็บเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างเหนื่อยด้วย เหนื่อยมากๆเลยทั้งวันถ้ายิ่งอากาศร้อนจะยิ่งเหนื่อยมากเข้าไปอีก จากที่ผมเดินทางมาประมาณหนึ่งเดือนครึ่งที่ผ่านมานะฮะ มันทำให้รู้ว่าเวลาการกางเต็นท์เนี่ยถ้าสองวันเนี่ยกำลังโอเคนะ ไม่ใช่สองวันสองคืนครับกำลังดี เพราะว่ามันได้กางแล้วก็ได้พักผ่อนด้วย ทีนี้ด้วยความที่ผมเดินทางคนเดียวครับถ่ายวิดีโอตัดต่อ create อัพเพจอัพ YouTube เป็นผู้กำกับเป็น editor เป็นทุกอย่างเลย มันทำให้แบบเวลาเสียไปค่อนข้างเยอะ ยังจัดเวลาไม่ค่อยถูกฮะ ถ้าพี่ๆท่านใดมีประสบการณ์ในด้านนี้ก็แนะนำวิธีการจัดการเวลาพวกนี้ให้ผมหน่อยนะฮะ เพราะผมเพิ่งมาเริ่มทำจริงจังก็ช่วงนี้ครับ เริ่มเที่ยวเริ่มอะไรแบบจริงจัง จากที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาเส้นเหนือหลายๆครั้งเนี่ยผมรู้สึกว่าเส้นเหนือเป็นเส้นหนึ่งที่สวยนะ มีโค้งให้เล่นเห็นทิวเขาเห็นธรรมชาติแบบสีเขียวๆสวยๆอะไรเงี้ยแต่จริงๆอะผมอยากไปภาคใต้กับภาคอีสานมากผมไม่ค่อยได้ไปนะ ผมว่าสองที่นี้มันก็น่าจะมีถนนที่สวยๆพอสมควรแหละ แล้วก็ต้องขออภัยนิดนึงนะครับ พอดีไมค์ในหมวกครับไอตัวฟองน้ำมันหลุดไปตอนไหนก็ไม่รู้ทำให้เสียงลมมันเข้าค่อนข้างเยอะ ก็พยายามฟังกันนะครับ มันจะมีแค่ช่วงเนี้ยประมาณไม่นานเท่าไหร่
เดี๋ยวสำหรับการเดินทางของผมนะครับ ผมก็จะมีเรื่องเล่าแล้วก็การพูดคุยประมาณนี้ให้ฟังเรื่อยๆ เพราะว่าผมรู้สึกว่าในการใช้ชีวิตเดินทางเนี่ยบนรถเนี่ยผมใช้ชีวิตค่อนข้างนานเหมือนกันพอๆกับตอนกางเต็นท์เลย แล้วเวลาตอนขับรถผมมีสมาธิครับ ผมคิดอะไรได้หลายอย่าง ผมก็อยากจะถ่ายทอดในช่วงนี้แหละครับ ให้ทุกคนได้ฟังและอีกอย่างหนึ่งบางทีมันก็เป็นการแก้ง่วงของผมด้วยบางทีเดินทางไกลๆเนาะมันก็จะมีแบบง่วงบ้างเล็กน้อยอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวจะมีเรื่องเล่าอะไรมาให้ฟังตลอดทางเลย ตลอดทั้งทริปดีกว่าพูดผิดเอ่อตอนนี้เราอยู่จังหวัดลำปางแล้วครับเหลืออีกหนึ่งร้อยกิโลจะถึงเชียงใหม่ ก็
ที่จองไว้ครับ
อ๋อ
อ๋อ
ลูกค้าต้องเสียเข้าไปแล้วก็เลยค่ะ
ขอบคุณครับ ด้วยความเง่าของผมเอง
ค่ะ บางทีก็ลูกค้าก็มีคีย์แบบเพราะบางที่ก็ใช้เป็นแบบแปะเนี้ยค่ะ
ใช่ ใช่ ผมก็นึกว่าแบบเสียบค้างก่อนแล้วค่อยแบบ
อ๋อ
เอาออก
ค่ะที่นี่เป็นเป็นรุ่นรุ่นเก่าอยู่ค่ะ
ขอบคุณมากครับ ขอบผมขอบคุณมากครับพี่ ด้วยความง่าวของเราในที่สุดเราก็ได้เข้าห้อง แวะมาดูห้องน้ำก่อนเลย เอ๊ะมีน้ำหยด <laughs> นี่ครับ ให้ทายว่าราคาเท่าไหร่ อ๋อเราบอกไปแล้วนี่หว่าโถเอ้ย ดูวิวฮะ ดูวิว โอ้โห โอ้วิวภูเขา สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นหน้าต่างได้ไหม ได้ด้วย ป้าติโถ โอ้ รับลม นี่ครับ อันนี้ B2 Black เสียงสำเนียงดูสิ <laughs> อันนี้ผมได้ชั้นแปดครับ ห้องบอกเลขห้องได้ไหม ห้องแปดศูนย์สามอ่ะ โอ้ยบรรยากาศดี เฟี้ยวเลย ถ้าใครจำไอ้พี่ก๊อฟที่ผมเคยเล่าในการกางเต็นท์ครั้งแรกให้ฟังได้ก็นั่นแหละครับ ตอนนี้ผมอยู่เชียงใหม่แล้วก็ เขามาพักผ่อนอยู่ที่นี่ ก็เดี๋ยวออกไปหาเขาหน่อยฮะ ที่ท่าช้างเขาจะไปเล่นสเก็ต แต่ผมไม่ได้เล่นนะ ผมจะเอาผ้าไปซัก
ขอสามหกศูนย์
ไม่ได้แล้ว
ตอนแรกก็เห็นพี่เขามาซื้อแหละเราก็เห็นเขาถ่ายรูปก็เลยสงสัยไปเราก็เลยลองซื้อมา มันคือหนังควาย ขายยังไงครับ
เส้นละสามสิบครับ
มันจะเหนียวไหมฮะ
ไม่เหนียวมากฮะ แต่ถ้าปล่อยให้เย็นจะเหนียวฮะตัวนี้ทุบแล้วจะนุ่ม
อยากลองเอาสักเส้น
ครับผม เอาไปนวดห้ามือออกนอกของตังนะ
เมื่อกี้ลองไปแล้วทีหนึ่งตอนร้อนๆมันอารมณ์เหมือน มันจะเค็มๆนิดนึงอารมณ์เหมือน หอมอะอารมณ์เหมือนแคบหมูแล้วก็เหมือน หนังหมูอะไรไม่ไหม้อะแต่เขาขัดขัดออกวันนี้ผมมาเจอของดีเมืองเชียงใหม่เลยใช่ไหม <laughs> ถึงก็ต้องโทรตามเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะอร่อยที่สุดแล้วค่ะ ใช่ค่ะ เพราะคุณลุงไม่ค่อยจอดค่ะ
ส่วนมากจะวิ่งตะเวน
เอาไม่จอดแล้วลูกค้าจะซื้อยังไงครับลุง
อ๋อตะตะเวนขายครับจอดจอดประจำอยู่นู่นนะทางแยก ดอนแก้วแม่ริมนะครับ
โอ้ ต้องลอง อืม มันจะ มันจะเหมือนครับหมูที่แบบว่าเหนียวเหนียวนะแต่มันนุ่มๆข้างในไงก็อร่อยดี น้ำจิ้มกลิ่นมันคล้ายๆปลาร้าลองดู อืมเปรี้ยวหวาน เส้นละสามสิบบาทประมาณเนี้ยเท่านิ้วชี้ยาวประมาณเนี้ย พี่ไลน์แมนใช่ไหมครับครับผม ค่าอาหารร้อยยี่
ค่าอาหารร้อยร้อยสิบเก้า
ผมผมปัดขึ้นไปพี่ ผมให้สองร้อยยี่สิบครับพี่
อ๋อ ครับครับ
เขาให้นี่วิ่งถึงกี่โมงครับพี่
ตั้งแต่คืนนะครับ
อ๋อผมก็วิ่งอยู่กรุงเทพแต่ผมไม่ได้วิ่งมาสามเดือนละ หมดงานแย่งกันเหมือนกันไหมพี่
ครับ
หักสิบห้าเปอร์เซ็นต์เหมือนกันไหมพี่
โอเคครับผม
ครับผมโชคดีครับพี่
ครับ
ลุงครับ ผมสั่งมาเผื่อครับ เผื่อเผื่อหิวดึกๆครับ ครับ โอ้รถลงตกริมทางครับ